บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับพบกับอีกหนึ่งวิชานะครับวิชาที่2นะครับวิชาฟิก ว่าด้วยเรื่องของหลักการปฏิบัตินะครับ เรามาดูนะครับ บทที่2นะครับ เรื่องฮะดัสนะครับสภาพที่ไม่สะอาดนะครับ เรามาดูครับ มัคลูกสิ่งถูกสร้างนะครับทุกชนิดมีสภาพของมัน ดูตัวอย่างจากฤดูต่างๆ เช่นฤดูหนาวมีสภาพอากาศที่ว่าหนาวเย็นฤดูร้อนก็จะมีสภาพที่อบอุ่น หรือว่าร้อนระอุนะครับ เช่นเดียวกันนะครับลักษณะสภาพร่างกายของเราก็มีหลายแบบ เช่นนะครับถ้าไม่อยู่ในสภาพที่สะอาดเราก็จะอยู่ในสภาพที่สกปรก สภาพเหล่านี้มีชื่อเรียกของมันนะครับ และกฎเกณฑ์ที่แตกต่างกันในเรื่องของศาสนาของเรานะครับ เรามาดูครับคำศัพท์สองคำนะครับจาเมนนะครับตอฮิดตอฮิด คือสภาพหรือร่างกายคนที่สะอาดหมดจดนะครับ ฮะดัสก็คือสภาพหรือร่างกายคนที่ไม่สะอาด ฮะดัสนะครับได้แยกออกเป็น2ประเภทก็คือ1ฮะดัสอักบัรสภาพไม่สะอาดใหญ่นะครับ2ฮะดัสอัสกอรสภาพไม่สะอาดเล็กนะครับ เรามาดูความเข้าใจครับ ฮะดัสอักบัรหรือว่าฮะดัสใหญ่นะครับหมายถึงสภาพ ผู้หนึ่งนะครับสกปรกมากนะครับ ไม่สามารถละหมาดได้ไม่สามารถจะจับสัมผัสหรือว่าอ่านอัลกุรอานได้ ไม่สามารถจะทำการตอวาฟกะบะห์ได้นะครับแม้กระทั่งว่าเข้าไปในกุโบร์ก็เข้าไม่ได้นะครับ ทำไงครับเมื่อสกปรกมากจำเป็นที่เราจะต้องทำการอาบน้ำวาญิบหรือว่าอาบน้ำกุสนั่นเองนะครับเพื่ออะไรครับที่เราจะได้กลับสู่สภาพ ตอฮิดสะอาดสามารถละหมาดได้อ่านกุรอานหรือว่าสัมผัสอัลกุรอานได้นะครับ เช่นไรครับตัวอย่างผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงที่มีประจำเดือนนะครับหรือว่ามีเฮดนะครับเมนมานะครับ หรือมีนิฟาสเลือดหลังจากคลอดบุตร นะครับเมื่อมีประจำเดือนมาเราหยุดละหมาด เราอ่านกุรอานไม่ได้นะครับแม้แต่ว่าจะตอนคนที่ไปทำฮัจญ์ก็ไม่สามารถทำการตอวัฟกะบะห์ได้นะครับ ดังนั้นนะครับเราจะต้องรอให้หมดประจำเดือนก่อนนะอย่างน้อยๆ1วัน1คืนเมื่อมันหมดก็อาบน้ำกุสอาบน้ำวาญิบนะครับหรือว่า6วัน6คืน7วัน7คืนหรือว่า15วัน15คืนนะครับเมื่อเราแน่ใจแล้วว่าเราหมดประจำเดือนนะครับให้เราอาบน้ำนะครับเรียกว่าการอาบน้ำยกฮะดัสนะครับหรือว่าอาบน้ำกุส นะครับ ข้อที่2ผู้ชายหรือว่าผู้หญิงที่มียานาบะห์นะครับคำว่ายานาบะห์ก็คือมีของเหลวมีน้ำที่ออกมาซึ่งมันไม่ใช่น้ำปัสสาวะนะครับหรือว่าร่วมหลับนอนระหว่างสามีภรรยานะครับ เราก็จะต้องอาบน้ำกุสนะครับจำดีนะครับฮะดัสอักบัรก็คือฮะดัสที่สกปรกมากสกปรกจนกระทั่งว่าเราไม่สามารถจะทำการละหมาดได้จนกว่าเราจะทำการอาบน้ำกุสไม่สามารถอ่านอัลกุรอานหรือสัมผัสอัลกุรอานหรือทำการตอวัฟกาบะห์ได้จนกว่าเราจะอาบน้ำกุสนะครับ มาดูข้อที่2ครับฮะดัสอัสกอรนะครับ สภาพไม่สะอาดเล็กนะก็คือเราไม่มีน้ำละหมาด นะครับ พอเราไม่มีน้ำละหมาดเนี่ยเราไปละหมาดเลยไม่ได้ นะครับสัมผัสอัลกุรอานก็ไม่ได้ นะครับ เรียกว่าการมีฮะดัสเล็กนะครับก็แค่เราอาบน้ำละหมาดเสร็จแล้วเราก็คืนสู่สภาพ ตอฮิดหรือว่าสะอาดได้เลยนะครับ ข้อแตกต่างระหว่างใหญ่กับเล็กก็คือใหญ่จะต้องอาบน้ำกุส เล็กก็คืออาบน้ำละหมาดนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อเราจะเป็นผู้ที่สะอาดตลอดเวลาคุณครูก็เคยแนะนำว่าก่อนเรามาโรงเรียนให้อาบน้ำละหมาดมาจากบ้านนะครับไม่เพียงแค่มาแค่ ที่โรงเรียนเสาร์อาทิตย์นะครับเราไปเรียนสามัญเราก็สามารถมีน้ำละหมาดได้นะครับ มาดูบทต่อไปนะครับ บทที่3นะครับบทที่3เรื่องของน้ำนะเรานี่ได้ใช้น้ำอยู่แล้วในชีวิตประจำวันนะครับน้ำก็คือหนึ่งจากบรรดาของขวัญอันล้ำค่าที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานลงมาให้แก่มนุษย์น้ำมีประโยชน์มากมายหลายอย่างเราสามารถใช้น้ำดื่มนะครับเพื่อดื่มรดน้ำต้นไม้เพื่อทำความสะอาดร่างกายน้ำสามารถนะครับกลายสภาพเป็นของเสียและสกปรกได้ ในการที่จะทำให้ ในการที่เราจะทำความสะอาดร่างกายของเราน้ำที่ใช้จะต้องสะอาดด้วย เราต้องการน้ำสะอาดเพื่อชำระล้างนายาซะสิ่งสกปรกทั้งหลายและกำจัดสภาพที่มีฮาดัสนะครับเห็นไหมครับน้ำมีความสำคัญมากนะครับวันนี้เราไม่ขาดน้ำ บางคนไม่เห็นค่าของน้ำซะด้วยซ้ำนะครับใช้น้ำอย่างฟุ่มเฟือยนะครับแต่บางประเทศบางพื้นที่นะครับขาดแคลนน้ำอาจจะมีน้ำแต่ไม่สะอาดพอที่เขาจะดื่ม ไม่สะอาดพอที่เขาจะเอามาอาบ นะครับมาดูครับน้ำแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับ1น้ำไหล2น้ำนิ่ง นะครับน้ำไหลมีอะไรบ้างครับก็มีน้ำฝน น้ำในทะเลมหาสมุทรน้ำในแม่น้ำน้ำตาน้ำน้ำที่มันละลายจากหิมะนะครับลูกเห็บหรือน้ำแข็ง น้ำพุนะครับตามธรรมชาติ นะครับหรือว่าน้ำที่เราสามารถจะพบเจอได้ทั่วไป มาดูประเภทที่2ครับ น้ำนิ่ง น้ำนิ่งก็คือน้ำที่เก็บกักไว้นะครับในกระติกในถังในกระป๋องในแท้งน้ำหรือว่าในขวดเป็นต้นนะครับ ข้อขอไข่ครับน้ำในเขื่อนและสระ เช่นบ่อน้ำสระว่ายน้ำอ่างเก็บน้ำเป็นต้นเห็นไหมครับน้ำนิ่งมี2ประเภทเห็นไหมครับในกระติกในถังในกระป๋องในแท้งเนี่ยหรือว่าในขวดมีน้ำมันจะมีจำนวนน้อยเดี๋ยวจะเรียนกันอีกทีนะครับน้ำน้อยนะครับน้ำในเขื่อนน้ำในสระน้ำในอ่างเก็บน้ำนะครับน้ำในบ่อน้ำจะมีปริมาณเยอะหน่อยเดี๋ยวเราจะเรียนอีกบทหนึ่งนะครับวันนี้บทที่3มันมีแค่นี้นะครับ น้ำมี2ประเภทน้ำไหลกับน้ำนิ่งนะครับ คุณครูจะส่งแบบฝึกหัดให้นะครับ หลังจากดูคลิปจบแล้วพยายามที่จะ ทำความเข้าใจกับบทเรียนอาจจะดู2ครั้ง3ครั้งนะครับแล้วก็ทำแบบฝึกหัด เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่จำบทที่1บทที่2บทที่3เราเรียนแค่เรียนผ่านๆไปนะครับ ถึงเวลาเราอ่านหนังสือสอบเนี่ยเราจะใช้แรงเยอะนะครับแต่ถ้าเรามีความจำพื้นฐานบ้างจำบ้างเช่นน้ำมีกี่ประเภทเรารู้เลยครับน้ำมี2ประเภท น้ำไหลกับน้ำนิ่ง แต่ถ้าเราไม่จำสองอย่างนี้นะครับพอถึงบทเวลาสอบเราต้องมาอ่านบทที่1บทที่2บทที่3แล้วก็ครูบอกได้เลยครับว่าฟิกเนี่ยนะครับ เทอมนี้ก็เรียนกันเยอะหน่อยป.4 ก็ว่าเยอะแล้วป.5 เยอะอีกนะครับครูพยายามที่จะเอาบทเรียนง่ายๆมาสอน2บทบ้างเดี๋ยวจะมี3บทครับ นะครับ ครูขอจบนะครับฟิกได้เท่านี้เดี๋ยวส่งแบบฝึกหัดไปให้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์